สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ม.1 ของเราเช่นเดิมค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณครูรถเหมือนเดิมนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้นะคะ โครงสร้างอะตอม เราจะเรียนรู้กันอยู่ใน 3 หัวข้อค่ะ ก็คือ 1. การพัฒนาแบบจำลองอะตอม 2. อนุภาคมูลฐานของอะตอม และ 3. การเกิดไอออนนั่นเองค่ะ คาบเรียนในวันนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่ในหัวข้อที่ 1 ก็คือ การพัฒนาแบบจำลองอะตอม นักเรียนเคยได้ยินคำว่าอะตอมไหมคะ แล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่าอะตอมมีความหมายว่าอย่างไร ถ้าจะกล่าวถึงคำว่าอะตอมนะคะ เราคงต้องย้อนกลับไปเมื่อพันปีก่อน โดยมีนักวิทยาศาสตร์สองท่านนะคะ ก็คือลิวซิปูสแล้วก็ดิโมคริตุสนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกค่ะ เขาได้ตั้งข้อสงสัยนะคะว่า ถ้าเราแบ่งสารให้มีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆเนี่ย จนไม่สามารถที่จะแบ่งให้เล็กลงไปได้อีก จะเรียกว่าอะไร ซึ่งเขาสองคนนะคะก็จะเรียกหน่วยที่เล็กที่สุดว่าอะตอมนั่นเองค่ะ โดยคำว่าอะตอมนะคะก็เป็นคำที่มาจากภาษากรีก คือคำว่าอะโตโมส ซึ่งแปลว่าแบ่งแยกไม่ได้อีก สำหรับคำว่าอะตอมนะคะ เราก็จะได้นิยามคำว่าอะตอมก็คือ หน่วยที่เล็กที่สุดที่ไม่สามารถแบ่งให้เล็กลงไปได้อีกนั่นเองค่ะ ในเวลาต่อมานะคะก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านค่ะ ซึ่งได้มีความสนใจเกี่ยวกับอะตอม จึงได้มีการรวบรวมนำข้อมูลมาสร้างเป็นมโนภาพหรือว่าแบบจำลองอะตอมออกมาในลักษณะต่างๆนะคะ ซึ่งจะเป็นการรวบรวมมาจากแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ หรือจากการทดลองนั่นเองค่ะ โดยแบบจำลองอะตอมนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็จะมีอยู่ 5 แบบนั่นเองค่ะ ก็ได้แก่แบบจำลองอะตอมของดอลตัน แบบจำลองอะตอมของทอมสัน แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด แบบจำลองอะตอมของโบร์ และสุดท้ายนะคะ ในปัจจุบันเป็นแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่แบบจำลองอะตอมแบบแรกกันเลยนะคะ เป็นแบบจำลองอะตอมของดอลตันค่ะ ซึ่งดอลตันนะคะเขาได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับอะตอมที่เรียกว่าทฤษฎีอะตอมค่ะ ซึ่งเขากล่าวว่าสสารทุกชนิดนะคะก็จะประกอบไปด้วยอนุภาคที่เล็กที่สุด ซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกลงไปได้อีกนะคะ ก็จะเรียกว่าอะตอม แล้วอะตอมในแนวคิดของดอลตันนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมตันที่ไม่สามารถแบ่งแยกลงไปได้อีกนะคะ ถ้านักเรียนยังนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงลูกเปตองนะคะ ที่มีลักษณะเป็นทรงกลมๆ อะตอมนะคะไม่สามารถทำให้อะตอมสูญหายหรือเกิดขึ้นใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นอะตอมชนิดเดียวกันนะคะ ก็จะมีสมบัติที่เหมือนกัน แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเป็นอะตอมธาตุต่างชนิดกันก็จะมีสมบัติต่างกันเช่นกันค่ะ แต่ถ้าเรานำอะตอมธาตุต่างชนิดกันนะคะ มารวมกันก็จะเกิดเป็นสารประกอบ อย่างเช่น เกลือแกงค่ะ เกลือแกงจะเป็นการรวมกันของธาตุโซเดียมแล้วก็ธาตุคลอรีนนะคะ ก็จะเกิดเป็นเกลือแกงนั่นเองค่ะสำหรับแบบจำลองอะตอมแบบที่2นะคะ ก็คือแบบจำลองอะตอมของทอมสันนั่นเองค่ะ โดยทอมสันนะคะ เขาได้เป็นผู้ค้นพบอิเล็กตรอน โดยนะคะเขานะคะได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของหลอดรังสีแคโทดนั่นเองค่ะ โดยจะพบว่าอะตอมนะคะมีลักษณะเป็นทรงกลม ซึ่งภายในอะตอมนะคะก็จะประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุบวกแล้วก็อนุภาคที่มีประจุลบนะคะ ซึ่งจะมีค่าประจุไฟฟ้าเท่าๆกัน ทำให้อะตอมนะคะมีความเป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองค่ะ และอะตอมนะคะก็จะมีประจุบวกแล้วก็ประจุลบนะคะ กระจายตัวอยู่ทั่วทั้งอะตอมอย่างสม่ำเสมอค่ะ ในเวลาต่อมานะคะ โกลสไตน์นะคะเขาได้ค้นพบประจุบวก จึงเรียกว่าโปรตอนนั่นเองค่ะ แบบจำลองอะตอมแบบที่3นะคะ เป็นแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนั่นเองค่ะ โดยรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ เขาได้ทดลองโดยการยิงอนุภาคอัลฟานะคะ ไปยังแผ่นทองคำเปลวค่ะ ที่ล้อมรอบด้วยฉากเรืองแสงนะคะ แล้วเขาค้นพบว่าภายในอะตอมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างซะส่วนใหญ่ค่ะ โดยจะมีโปรตอนนะคะที่เป็นประจุบวก จะรวมตัวกันอย่างหนาแน่นอยู่บริเวณตรงกลางของอะตอมนะคะ ก็จะเรียกว่าบริเวณนี้ว่านิวเคลียสนั่นเองค่ะ โดยจะมีอิเล็กตรอนนะคะเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสและเคลื่อนที่เป็นบริเวณกว้างค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบจำลองอะตอมของนีลโบร์ค่ะ ซึ่งนีลโบร์นะคะเขาได้ศึกษาเพิ่มเติมต่อจากแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ โดยการศึกษาการเกิดสเปกตรัมของแก๊สไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ โดยเขาค้นพบว่า อะตอมนะคะก็จะมีอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสค่ะ จะอยู่เป็นชั้นๆ เขาเรียกว่า ระดับพลังงานค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 7 ระดับพลังงานด้วยกันนะคะ ก็จะได้แก่ K L M N O P และระดับพลังงาน Q นั่นเองค่ะ ซึ่งอิเล็กตรอน วงที่อยู่ใกล้นิวเคลียสที่สุดนะคะ ก็จะมีระดับพลังงานที่ต่ำค่ะ และจะมีระดับพลังงานมากขึ้น เมื่อ วงขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ แบบจำลองอะตอม แบบที่ 5 ที่ค้นพบในปัจจุบันก็คือ แบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนั่นเองค่ะ โดยชเรอดิงเงอร์นะคะ เขาเป็นคนเสนอแบบจำลองอะตอมนี้ โดยเขาใช้ทฤษฎีควอนตัมนะคะในการอธิบายหาความน่าจะเป็นที่จะพบอิเล็กตรอนในระดับพลังงานต่างๆ โดยเขาพบว่าการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ไม่แน่นอนค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกลุ่มหมอกนะคะ อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสค่ะ บริเวณที่พบอิเล็กตรอนมากนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่มีหมอกหนาๆค่ะ ส่วนบริเวณที่มีหมอกจางๆ ก็จะสามารถพบอิเล็กตรอนได้ในปริมาณที่น้อยนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราก็ได้เรียนรู้ การพัฒนาแบบจำลองอะตอมมาทั้ง 5 แบบแล้วนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นเราก็จะมาสรุป แบบจำลองอะตอมทั้ง 5 กันค่ะ แบบจำลองที่ 1 นะคะ แบบจำลองอะตอมของดอลตัน ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน แบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบจำลองอะตอมของทอมสัน ซึ่งเขาค้นพบอิเล็กตรอนโดยใช้หลอดรังสีแคโทดนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่เป็นทรงกลม และพบว่าประจุบวกและประจุลบนะคะ ก็จะกระจายตัวอยู่รอบๆอะตอมนั่นเองค่ะ แบบที่ 3 นะคะ เป็นแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด รัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ เขาก็ได้ทดลองโดยการยิงรังสีแอลฟาผ่านทองคำเปลวนั่นเองค่ะ โดยเขาค้นพบนะคะว่า นิวเคลียสจะอยู่ ตรงกลางของอะตอมซึ่งจะมีประจุบวก และมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสนั่นเองค่ะ แบบจำลองอะตอมแบบที่ 4 นะคะ เป็นแบบจำลองอะตอมของโบร์ ซึ่งได้ทดลองเกี่ยวกับ การเกิดสเปกตรัมของแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งเขาค้นพบว่าอิเล็กตรอนเนี่ยที่อยู่รอบๆนิวเคลียสนะคะ จะอยู่เป็นชั้นๆ เรียกว่าระดับพลังงานนั่นเองค่ะ อิเล็กตรอนนะคะ วงในสุดจะมีระดับพลังงานที่ต่ำสุด นั่นเองค่ะ และแบบจำลองอะตอมแบบสุดท้ายนะคะ แบบจำลองอะตอม กลุ่มหมอก ซึ่งเป็นแบบจำลองในปัจจุบันนะคะ โดยเขาค้นพบว่าอะตอมนะคะก็จะประกอบไปด้วย กลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสนะคะ โดยจะมีทิศทางที่ไม่แน่นอน และบริเวณที่พบอิเล็กตรอนจำนวนมากนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่มีกลุ่มหมอกหนาแน่นนั่นเองค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูก็จะมอบหมายให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดค่ะ โดยให้นักเรียนดูภาพ รูปแบบจำลองนะคะ แล้วให้ระบุว่าเป็นแบบจำลองอะตอมของใคร และแบบจำลองอะตอมนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ สำหรับบทเรียนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ